สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ผมพามาดูนะครับที่ดินครับพิกัดอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมินะครับก็ อยู่ทางเข้าก็เป็นสุวินทวงศ์96นะครับเข้าทางด้านนั้นได้เลยใกล้สุดครับทางเข้าก็ขนาดใหญ่สวยงามครับถนนก็กว้างนะครับที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ในเขตของสนามกอล์ฟนะครับก็เป็นแปลงทั้งหมดเนี่ยมีอยู่16แปลงครับเราก็ เอามาจัดโปรโมชั่นให้พิเศษสำหรับลูกค้าที่อยากจะมีที่ดินขนาดใหญ่นะครับหรือมีโครงการที่จะทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นโกดังเอ่ยบ้านเอ่ยหรือจะเป็นฟาร์มออร์แกนิกอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถทำได้หมดเลยที่ดินแปลงนี้นี่ครับขอบเขตก็จากตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่จากธงนี้เลยนะครับสีส้มนี้ยาวไปจนถึงเสาไฟฟ้านู้นครับหน้ากว้างเนี่ย ติดถนนตรงนี้นะครับก็35 เมตรครับถนนคอนกรีตตรงนี้กว้าง10 เมตรครับแล้วยังมีขอบเขตของฟุตบาทอีกประมาณ2 เมตรนะครับ ก็เป็นที่ดินแปลงที่14ครับขนาด550 ตารางวา หน้ากว้าง35ลึกลงไป74นะครับก็ลึกมากครับดูนู่นนะครับสุดกำแพงนู่นเลยครับตรงต้นไผ่นู่นเลยครับนี่คือที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงที่14แปลงนี้ขนาด550 ตารางวานะครับ ก็1ไร่1งาน50 ตารางวาก็เป็นที่ดินแปลงสวยครับถือว่าเหมาะครับสำหรับท่านที่มี ความคิดหรือมีไอเดียที่อยากจะทำธุรกิจหรือมีจะสร้างโกดังก็ได้นะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้สามารถทำได้ครับถนนก็เป็นถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาครบนะครับพร้อม ก็สามารถทำได้เลยครับสิ่งปลูกสร้างมีครับและข้อเสนอพิเศษของเราก็คือลูกค้าวางดาวเพียงแค่ 50,000 ผ่อน5 ปีฟรีดอกเบี้ยครับนี่คือสโลแกนของเรานะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นี่ก็เป็นแปลงที่16ครับขนาด474 ตารางวา1ไร่71 ตารางวานะครับ ก็ขอบเขตครับตั้งแต่เสาไฟฟ้าต้นนู้นยาวมาถึงตรงนี้ครับ ก็หน้ากว้าง35เท่ากันแล้วก็ลึกลงไปด้านท้ายนู้นเลยครับ ก็ติดไปถึงต้นตาลนู่นเลยครับด้านหลังนี่ก็จะมีพื้นที่ว่างอีกนะครับสามารถเอารั้วกำแพงนั้นออกได้นะครับเพื่อเชื่อมถนนได้2ทางดีที่สุดครับแปลงนี้ครับแล้วก็มีแปลงที่17ครับ ก็นี่นะครับที่ดินส่วนใหญ่ก็ประมาณ1ไร่1ไร่1งาน1ไร่40ตารางวา1ไร่74ตารางวา1ไร่41ตารางวาอยู่ประมาณนี้ครับขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าชอบแปลงไหนนะครับไม่ว่าลูกค้าชอบแปลงไหนลูกค้าสามารถโทรติดต่อเอกได้เลยนะครับ 0881451155 ครับนี่คือพิกัดอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมินะครับเข้าออกสะดวกอนาคตดีครับท่านใดที่ซื้อไปนะครับก็ ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าท่าน มูลค่าของที่ดินเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ว่าท่านจ่ายเพียงแค่เท่าเดิมครับ ตามที่เราบอกนะครับขอย้ำอีกทีนะครับ ดาว 50,000 ผ่อน5 ปีฟรีดอกเบี้ยครับสวัสดีครับ